เฮ้ย พ่อกดไม่ติด
ครับ การแสดงรอบแรกวันนี้ครับ จะเริ่มในเวลา 10 โมงเช้านะครับ หรือว่าท่านใดครับมีกล้วยนะฮะ อยากจะให้น้องช้างก็ยื่นส่งมอบไปเลยนะครับ การแสดงของเราครับรอบแรก
ให้ตัวเดียวหมดได้เหรอ
ตัวเดียวนี่แหละ
ครับ ใครอยากจะถ่ายรูปนะครับ ติดต่อได้นะครับ ครอบครัวละ 20 บาทนะครับ
จุดที่โลกแห่งความจริงกับจินตนาการเชื่อมเข้าหากัน
และถ่ายรูปนะครับ ครอบครัวละ 100 บาทนะครับ โทษทีนะครับ สองท่านสองคนก็ 100 บาท ทางเรามีรูปภาพให้หนึ่งใบนะครับ ใช้กล้องของตัวเองถ่ายก็ได้ครับขนมนะครับ ใครอยากจะถ่ายรูป อาจจะลงมากลางสนามครับ ดูจองตั๋วคนละใบกันเลย การแสดงของเราครับ